สวัสดีครับผม สวัสดียังท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับช่องทีมงานเที่ยงทำแบรนด์ครับ วันนี้พามาดูการขึ้นอ้อยของทีมงานเที่ยงทำแบรนด์ครับ อยู่กับ รถคีบ เจ้าปลาเงินล้านครับ ขึ้นได้ แม่ไก่สิเต็มแล้วครับแม่ ทีมงานมาตรฐานครับขึ้นอ้อยคนเดียว โอ้โห ว่ายตามคนซะเนาะ กำลังใส่ลักเป๊กครับ ปลาเงินล้านครับเลยพี่น้องปลาเงินล้าน ดูครับ โอ้ เป็นง้อบ่อะไรข้านคือง้อจังซั่นวะ ข้านจนง้อครับพี่น้องหนักหลาย บรรทุกหนักครับ รถที่ปลาเงินล้าน ฝีมือแข็งครับพี่น้อง ย่ำ ดูการคีบครับ โอ้คีบบักใหญ่ยังเนี่ยครับนี่ ดูการคีบ คีบใหญ่จัดครับปากคีบใหญ่จัดปากคีบเงินล้านครับ โอ้ รถเป็นฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์ครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ ฝากนี้น่าจะประมาณสองร้อยโลครับสองร้อยกิโลกรัม ถ้าถึงนะครับ โอ้ดินแข็งครับพี่น้อง เรื่องครับ คานคานหน้าเป็นคานเดิมครับไม่ได้แต่งเติมอะไร คานเดิมของฟอร์ดเลยครับ อ๋อเห็นอย่างหอยกระติกน้ำ โอ้มีหมองหอยกระติกน้ำส่วนตัวครับนี่โอ้ เฮ็ดดีแต่ว่าเฮ็ดดีจากวักสัง มีหมองหอยกระติกน้ำส่วนตัวครับเฮ็ดดีครับครับ เออครับ นี่ ของแท้ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ